สวัสดีครับวันนี้รายการใต้เตียงสว
เป็นครั้งที่สอง
ไม่ใช่ Inside สวพี่ไม่แก้เลย
Inside สว Inside ใต้เตียงสว
<laughs> ใต้เตียงสว
โอเค
เราจะมา สัมภาษณ์สวที่อยู่ในรัฐสภานี่สวตัวจริงๆพี่เป็นสวจริงนะ
สวตัวเป็นๆเลย
ตัวเป็นๆเลยนะขอจับเนื้อต้องตัวหน่อย
ใช่ <laughs>
<laughs> ครับสวัสดีครับพี่เปียกนะครับพี่เปียกนี่สมัยก่อนเป็นตำรวจ
ใช่ เมื่อก่อนเป็นตำรวจเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นตำรวจอยู่
แล้ว จริงเหรอ
ในสายเลือด
โอ้ตำรวจนี่เขาบอกว่าถ้าเป็นแล้วนี่ เป็นตลอดชีวิต
คือมันถูกหลอม
อืม
ตั้งแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหาร
ครับ
เป็นตำรวจ
ครับ
แต่หลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบตำรวจ
ทำไมอ่ะผมรักตำรวจมากเลย
ก็โอ้นี่แสดงว่าเป็นหนึ่งในล้าน
ผมพูดเล่น
โอ้โห
<laughs>
แต่จริงๆตำรวจดีๆเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ตำรวจดีๆเยอะซึ่งหลายคนก็
ผมเห็นด้วยนะจริงๆเมื่อกี้ผมพูดเล่นตำรวจดีเยอะ
เป็นคนดี ตำรวจไม่ดีเราก็ต้องยอมรับว่ามี
มีเหมือนกันใช่ไหมพี่เนาะอะไรดีอะไรเยอะกว่ากันพี่ดีกับไม่ดีเนี่ย
ครับใช่ จริงๆแล้ว มันก็พอๆกัน
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุผลที่มันดูเยอะเพราะว่าตำรวจเราต้องทำงานสัมผัสกับประชาชนต้องอยู่กับชาวบ้านตลอดเพราะฉะนั้นบางทีบางครั้งเนี่ยจะใช้เรื่องอำนาจเรื่องกฎหมาย
อ๋อ คนก็เลยไม่ชอบ
คนก็เลยไม่ชอบอันนี้คือพื้นฐานครับ
เออจริงจริงจริง
เพราะว่ามันต้องมีเรื่องของการจับกุมไปละเมิด
ใช่
ความเป็นอิสระของชาวบ้านเขาแต่จริงๆเนี่ย
อ๋อ
โดยหลักแล้วเนี่ยตำรวจเรา ต้องทำหน้าที่เพื่อ พิทักษ์สันติราษฎร์เพื่อรักษาความสงบของบ้านเมือง
โอ้โหอันนี้มุมมองที่
บางครั้งแต่บางครั้งมันอาจจะไปกระทบกระทั่ง เป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ใช่
แต่ทั้งหลายทั้งคนก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่เขาบอกว่าตำรวจเป็นผ้าขี้ริ้วอ่ะ
อืม
ต้อง ทำตัวบางครั้งต้องไปเช็ดไปถูสิ่งที่สกปรก
อืมอืม
มันก็อาจจะทำให้ต้องมีการเปื้อนไปบ้างเป็นเรื่องปกติ
โอ้ย อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจ
ใช่ใช่
จริงด้วยเพราะว่าถ้าถูกตำรวจเรียกเนี่ยเขาไม่เรียกเรามาชมอยู่แล้ว
ใช่
เขาต้องเรียกเรามาว่าเรามีปัญหาอะไรบางอย่างถูกไหม
ถูกต้องต้องมีอะไรที่เป็นเข้ากฎหมาย
<laughs> เออเขาถึงเรียกเรา
อะไรบ้างที่อาจจะอย่างสมมติว่าทำไมต้องตั้งด่าน
อ่า
บางครั้งมันมีเหตุ
ใช่
แต่มันก็ต้องยอมรับบางครั้งมันก็
มันทำให้
มีอะไรเกินเลยซึ่งมันไม่ถูกไม่ต้องมันก็ต้องอยู่ที่กระบวนการในการที่จะต้องแก้ให้มันถูกต้อง
อ๋อ โหนี่พูดกันมาเริ่มต้นรายการนี่เหมือนรายการแก้ต่างตำรวจไทย
โอ้ไม่ใช่หรอกจริงเราเห็นใจทั้ง
อ๋อ
เราเข้าใจนะณเวลา
นี่อินไซต์สวนะ
อินใจสว
<laughs> ใช่
ไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
สวเองก็ต้องไปช่วยแก้ปัญหาของตำรวจด้วย
อ๋อ
ปัญหาตำรวจเยอะแต่วันนี้จริงๆเราไม่ได้คุยเรื่องตำรวจ
จริงๆจริงๆไม่ได้คิดเลยเรื่องเนี้ยนี่พูดกันไปกี่นาทีแล้วเนี่ย2 นาทีไม่ได้พูดเรื่องครั้งที่เราจะตั้งใจจะพูดเลย
ใช่จริงๆเราตอนนี้เราเรื่องจะคุยเรื่องปากท้องป่ะ
คือใช่เพราะว่าจะบอกว่าพี่เปียกเนี่ย เป็นคนที่คอยเตือน พวกเราเสมอว่า สงครามกำลังจะเกิดสงครามกำลังจะเกิดพูดมานานแล้วนะ
โอ้ตั้งแต่
พูดตั้งแต่เรารู้จักกันครั้งแรก
ใช่ตั้งแต่วันแรกที่เราเป็นสว
ใช่พี่เปียกเนี่ยเป็นคนที่พูดเรื่องนี้มาตลอดแล้วก็ต้องบอกว่าที่พึ่งของเราจริงๆเนี่ยอยู่ที่บ้านเราเอง
ถูกต้อง
โอ้มันคือยังไงครับพี่เปียกครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นสัญญาณอะไรมาเยอะแยะตั้งแต่โควิ
อืม อ๋อ
ด เราก็มองว่าเอ๊ะ เชลฟ์มันว่าง
อืม
แล้วคนที่เดือดร้อนจริงๆเนี่ยพี่น้องเกษตรกรไม่เท่าไหร่นะแต่คนในเมืองนี่แหละน่ากลัว อาหารมันไม่มีจะกิน
อืม
เกิดการแย่งชิงการกักตุน เราก็มองว่านั่นแค่เริ่มต้นแค่โควิดเมื่อปีหลายปี
ครับ
3-4 ปีมาแล้วใช่ไหม
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยสงคราม
มันเกิดจริงๆนะ
มันไม่ใช่แค่โรคระบาดแล้ว
ใช่
มันมีสงครามทางอาวุธเนี่ยล่าสุด
อืมอืม
ไม่กี่วันเกี่ยวกับเรื่องประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
แต่เรามองว่าสิ่งที่สงครามที่มันไม่ใช่อาวุธก็เยอะตอนนี้นะ เช่น ภัยธรรมชาติสงครามจากภัยธรรมชาติ
น้ำท่วมที่น่าน น้ำท่วม
สงคราม โลกร้อนนั่นแหละนะ
อืม
โลกร้อนสงครามจาก AI สงครามเศรษฐกิจมันโอ้โหมันโยงเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ใช่
เราก็เลยมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย แล้วเมื่อเช้ามีการอภิปรายในสภา
ว่า
เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ความเหลื่อมล้ำ
อืมใช่
หนี้สินของประชาชน
อ๋อใช่
อ๋อนี่เยอะมาก
ใช่
หนี้ ครัวเรือน
อ๋อโอ้ใช่
หนี้นอกระบบ
เมื่อกี้เพิ่งคุยพี่มานะ
นั่นแหละ
อืมอืม
นี่คือปัญหาเราก็มองเห็นเรื่องนี้แหละมันมีสัญญาณเตือนมาเยอะมาก พวกเราก็มีกลุ่ม
เนี่ยพี่นก
ตอนแรกเยี่ยมท่านปฏิมาเนี่ยก็เห็นเราก็ไปทำกันนะตอนนี้เราไปทำที่จังหวัดชัยภูมิกันเราก็มองว่าเราต้องเริ่มทำสิ่งสำคัญที่เรากำลังคุยกันตอนนี้เนี่ยนอกจากการคุยในสภา
อ๋อ ครับ ครับ
ในประชุมวุฒิสภาเราก็คุยกันนอกรอบตอนนี้สวเรา จะตั้งกลุ่มขึ้นมา
ครับ
ใช้กลุ่ม ว่ากลุ่มปลูกผัก
อืม
ซึ่งเรากำลังจะทำเรื่องขอพระราชานุญาตจากกรมสมเด็จพระเทพ
โอ้โห
โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
วันนี้ผมเข้าร่วมด้วยได้ใช่ไหมโอเค
แน่นอนเราต้องคุณหมอต้องเข้าอยู่แล้ว
โอเค
ก็ถือว่าเป็นคนที่
หน้าตาดี
หน้าตาหล่อ
โอเค <laughs> มันเกี่ยวไหมพี่
ใช่ <laughs> ไม่หรอกกินผักมากๆสุขภาพดีมันจะออกออร่าเอง
ใช่ใช่ คือหมายความว่ายังไงหมายความว่าพี่กำลังมองว่าเราไปพึ่งพาครัวข้างนอกบ้านไม่ได้งั้นเหรอคือสงครามมันจะเกิด
นะครับคนนี้ ครับ จริงๆ จริงๆตรงนี้เนี่ยเรามองอย่างนี้ว่า ปัญหาสงครามความยากจน
อืม
สงครามปากท้องสงครามเศรษฐกิจจริงเป็นเรื่องเดียวกัน
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ได้คือความมั่นคงที่ยั่งยืนในเรื่องปัจจัยสี่โดยเฉพาะเรื่องอาหาร
ครับ
และที่สำคัญตอนนี้เนี่ย มันเกิดชัดคนตกงานเยอะสงคราม AI เข้ามาคนตกงานกลับบ้าน
อืม
ไม่มีเงินไม่มีงาน แล้วอาหารทำไง
ใช่
เพราะนั้นแนวทางโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักมันจำเป็นจะต้องมีขึ้นอย่างจริงจัง
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญสว
อืม
เราเป็นส่วนหนึ่งของ ถึงแม้เราจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะแต่เราก็เป็น ระดับบริหารประเทศ
ครับ
ในยุคนี้ผู้นำ
สำคัญอืมอืม
ต้องสำคัญนะ ไม่ใช่ดีแต่พูดละ
ใช่
ต้องทำเป็นต้องทำได้ต้องทำเป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำกันสวเราจะรวมกลุ่มกันประมาณสักเกือบ30ท่านเนี่ย
อืม
เราจะทำหนังสือขอพระราชานุญาตจากกรมสมเด็จพระเทพโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักแล้วเราจะทำให้เห็นเลยว่าสวเราเองก็ทำนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันประหยัดค่าใช้จ่ายที่สำคัญคือ
โอ้โหดีมากเลยพี่
พี่หมอวีก็รู้อยู่แล้ว อาหารการกินตอนนี้เนี่ยสารพิษเยอะ
ใช่
ถ้าเราปลูกกินเอง สุขภาพเราดี
ใช่
บางหลายท่านเห็นไหม เกษียณ เงินเดือนที่เก็บมาเป็นค่า
พยายาม
จ่ายให้พี่หมอวีหมด
โอ้ยผมไม่ได้รับ
ไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมตอนนี้เพราะนั้นมันจะได้หลายต่อนะหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่าย
<laughs> ใช่ ใช่
ในครัวเรือนประหยัดค่ารักษาพยาบาลชีวิตดีมีความสุข
ครับ อืมอืม อืมใช่จะบอกว่า
น่าจะสดใสเหมือนพี่หมอวีนี่แหละ
พี่เปียกเนี่ยเป็นตัวอย่างจริงๆเลยนะคือพี่เปียกเนี่ย บ้านเขาเนี่ยไม่มีที่นอน
<laughs> ผมปลูกผัก
มีแต่ผัก
จริงๆตอนนี้เนี่ย
<laughs> มีแต่ผักผลไม้
ที่บ้านที่อยู่ต่างจังหวัดซึ่งมีพื้นดินแล้วก็ปลูกผัก
อ่า
ในเมืองที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยที่นนท์เนี่ย มีแต่พื้นคอนกรีตแล้วก็ปลูกผักเต็มไปหมดโดยใช้กล่องโฟมบ้างในกระถางบ้างไม่ต้องซื้อชีวิตจริงเลย
เอาชีวิตจริง ชีวิตจริงของพี่เนี่ย
ครับ
อาหารเนี่ยอยู่ในบ้าน
ถูกต้อง
ทั้งหมดเลยไหม100%ไหม
เกือบ 100% ดีกว่า
มีเหลือแต่ข้าวที่ต้องซื้อ
ข้าวต้องซื้อ
นอกนั้น
โปรตีนบ้างเล็กน้อยแต่เรื่องพืชผักเนี่ยเรากำลังใช้หลักการว่าใช้พื้นที่รอบๆบ้านของเราเนี่ยเป็นตู้กับข้าว
โอ้
เป็นที่เป็นฝึกการเป็นตู้ถนอมอาหารด้วย
อ่า
วันใดวันหนึ่งสมมุติมันเกิดสงครามจริงๆไฟ
ครับ พี่เปียกตายคนสุดท้าย
ไม่มี รอบๆบ้านนี่แหละคือตู้เย็นตู้กับที่จะถนอมอาหารรอบบ้านของเรา
อืม
นี่แหละก็เลยมาเชิญชวนว่าเดี๋ยวพวกเราสว
อืม
ทำให้พี่น้องเห็นเป็นตัวอย่างเลยว่าเราจะมาปลูกผักกินเอง
ครับ
ทำรอบๆบ้านของเราให้เป็นตู้กับข้าวเป็นตู้ถนอมอาหาร
โอ้ อ๋อ
นี่แหละคือความมั่นคงที่ยั่งยืน
สุดยอด
นี่คือแนวทางของ พ่อหลวงรัชกาลที่9ด้วยนะ
สุดยอดพี่เปียกขอบคุณมาก
ที่กรมสมเด็จพระเทพท่านมาทำให้เกิดเป็นรูปธรรม
ๆครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากเลยพี่เปียกเดี๋ยวผมจะต้องปฏิบัติตามที่พี่เปียกสอนแล้วเรามาคุยกันต่อว่าแล้วเราจะต้องเริ่มทำยังไงกัน
ครับผม มาพูดต่อ ครับเบื้องต้นเราก็ต้องทำก่อนนะต้องขอพระราชานุญาตก่อน
เพราะว่า ฮะ อืม โอเค
แล้วเราก็จะทำพิธีท่านจะพระราชทานเมล็ดพันธุ์มาพวกเราก็ทำให้เป็นระบบเลย
โอ้โหสุดยอด
ครับ
สุดยอดขอบคุณครับพี่เปียกครับเดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาขอคุยกันใหม่
ครับผม เดี๋ยวเราลงพื้นที่จริงกันเลย
โอเคพี่เปียกขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ